สวัสดีครับผมเป็นคน caster ผมนะ ครั้งนี้ก็จะมาอัปเดตกับ background ใหม่ผมนะ ทุกท่านอาจจะสังเกตเห็นแล้วว่า เฮ้ยพี่ทำไมด้านหลังมันเปลี่ยนไป เพราะว่าผมย้ายมา ห้องเก่าครับผม ถ้าใครที่อยู่ตอนที่ผมอยู่ห้องเก่าก็จะรู้จักห้องนี้ดี ชั้นหนังสือตรงนี้จำได้ป่ะ ผมเคยทำรีวิวห้องเก่าไป นี่คือห้องนั้นครับผมนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนไปบ้าง เพราะตอนที่ผมย้ายออกไปมีการจัดห้องใหม่นิดหน่อย ผมย้ายออกมาจากไอ้ห้องที่มันโล่งๆห้องนู้นแล้วผมนะ ห้องที่มันหรูๆโล่งๆอ่ะ สาเหตุที่ย้ายทุกท่านอาจจะสงสัย ผมย้ายมาเพราะว่าที่นั่นเน็ตกากมากเว้ย ผมไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตทำอะไรได้เลยอ่ะ เวลาที่ผมจะลงคลิปทุกท่านรู้ป่ะ เวลาผมทำคลิปเสร็จในห้องนั้น ผมต้องเอาคลิปจากในห้องนั้น จากนั้นก็ปั่นจักรยานไปร้านเน็ตเพื่อลงคลิปเว้ย แม่งลำบากโคตรๆเลย และที่เห็นผมเคยเล่นดันการลงป่าลงเที่ยงคืนตีสองบ่อยๆนะ นั่นคือผมปั่นจักรยานไปลงตอนตีสองทีเที่ยงคืนนะเว้ย คือกูไม่โดนทุบหัวตอนนั้นก็บุญเท่าไหร่แล้ว <laughs> ก็เลยในตอนที่ผมอยู่ที่ห้องนู้นก็พอดีว่าห้องเก่าเนี้ยได้เน็ตแรงมา ผมก็เลยตัดสินใจงั้นก็ ไม่เอาแล้วเน็ตกากกลับมาห้องเก่าแล้วเอาเน็ตแรงๆดีกว่า ตอนนี้ก็เลยกลับมาแล้วผมนะย้ายมาดื้อๆเลย กูอยากย้ายก็ย้ายคืออินดี้มากเว้ย <laughs> โอเคครับผมก็เป็นอันว่าคลิปต่อๆไป background ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดผมไม่จัดห้องเพิ่มนะ ไม่รู้ว่าผมอาจจะจัดแบบเดิมดีกว่าหรือเปล่า เพราะตอนนี้คือห้องมันเปลี่ยนไปที่ผมบอกไปตอนที่ผมย้ายไปพ่อแม่ก็จัดห้องใหม่แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ไป แต่ว่าผลดีของการย้ายมานี่คืออะไรกันล่ะ ผมก็ได้อยู่กับครอบครัวแล้วไม่ต้องอยู่คนเดียวเหงาๆ <laughs> แล้วก็ได้เน็ตแรงขึ้น ดังนั้นเมื่อผมมีเน็ตแรงผมสามารถอัพคลิปได้เร็วขึ้นและง่ายขึ้น แถมยังสามารถทำ live stream ได้ ซึ่งผมไม่เคยทำได้มาก่อน ช่วงนี้ผมก็อัพ live stream ไปแล้วนะ ถ้าเกิดใครที่อยู่ใน live stream ก็จะได้เห็นก่อนแล้วว่า <coughs> ซึ่งช่วงนี้ผมก็ทยอยเริ่มทำ live stream แล้วนะ ดังนั้นพวกคนที่มาดูผมก่อนตอนดึกๆอ่ะก็ได้เห็นแล้วว่า background มันเปลี่ยนไปแล้ว <laughs> ผมทำ live stream ไปแล้วก่อนที่จะทำคลิปนี้อีกนะ ก็เพิ่งจะจัดห้องจัดอะไรเสร็จครับผม ซึ่งผมก็ได้ทยอยทำ live stream ไปแล้วนะ ถ้าเกิดใครได้ดูก็คงจะได้เห็นไปก่อนแล้วว่าผมย้ายกลับมาแล้ว <laughs> ก็เป็นว่าตอนนี้จากนี้ไป background ก็จะเป็นแบบนี้ครับผมทำคลิปได้ง่ายขึ้น แล้วก็รอติดตาม live stream กันเรื่อยๆได้เลย ผมหาเกมก่อนว่าผมจะเอาเกมอะไรมา live stream มีเน็ตแรงมันต้องใช้คุ้มผมนะกูจะไลฟ์เรื่อยๆเลย <laughs> live stream นี่แหละเน็ตแรงแจ่มมาก โอเคครับผมก็มาแจ้งข่าวการอัปเดตเพียงเท่านี้ผมกลับมาห้องเดิมแล้วเสียงก็ไม่ก้องนะ อยู่ห้องเดิมนั้นมันมีทั้งเสียงแอร์เสียงอะไรก้องไปหมด อยู่ที่นี่มันเงียบชิบ ชั้น5แบบเงียบๆอาจจะร้อนหน่อยเพราะมีแอร์เปิดพัดลมเอาอะไรแบบนี้ <laughs> แต่ว่าน่าจะเจ๋งขึ้น ก็โอเคครับผมมาแจ้งข่าวเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีฝูง